ครับ สวัสดีครับทุกคนที่เข้ามารับชมในช่อง O'NM TV นะครับผมนะ ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับนะ นี่เรามาอยู่ในเกม Gtav fivem นะทุกคน เปี้ยงโดนไหมอ่ะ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 เนี่ยบูทบูทโดนตูด โดนตูดไปทีหนึ่งเปี้ยง เปี้ยงตายกูตาย เปี้ยง เปี้ยงเป็นไงอ่ะโดนหัวไปทีนึงไม่ตายด้วย อี ไหวชิวได้เนินได้เนินได้เนิน โอ้ยตายแหละ มามา ไม้ต่อไม้วะมาดิมา ผมเพิ่งก็ได้กลับมาเล่นได้สักไม่กี่เดือนเองนะครับนะ น้องเขาก็เล่นมาอุ้ยวาร์ปจัดน้องโอ้วาร์ปจัดโอ้ย โอ้พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มก็ทำเกิน ปิงครับพ่อน้องเปี้ยง อีอีมาดิมาดิ มาดิโอ้โดนไปครับ โดนไปเข้าบ้องหูไปดิ เข้าบ้องหูไปหนึ่งทีน้อง มา นี่บูทไปไม่โดน ดีตัวบูทใหม่ไม่โดนเหมือนเดิมบูทอีกทีก็ไม่โดนเหมือนเดิมบูทอีกทีโดนไปหัวแตกครับน้อง เจอกับพี่เนี่ยตัวตึงตัวตัวตัวตึงตัวอันตรายหน่อยนะน้อง เออมาดิมามาโอ้โห วาร์ปเนี่ยไอ้น้องเขาวาร์ปจัดอะ เชี่ยน้องเขาบอกนะว่าน้องเขาไม่ค่อยดี เจอเจอใน training ไม่ได้เพิ่งเจอแล้วก็ชวนท้าหนึ่งหนึ่งแหละกูว่าเก่งบ้าล่ะ นี่นี่มันเอาคืนแล้วไง ประเด็นคือมันเอาคืนแล้วไงเหี้ย มันเอาคืนจนนอนม่วงเท่งเนี่ย มามา ฝักอาวุธไม่ออก ไม่รู้เป็นอะไรคีย์บอร์ดผมนะ เปี้ยง เปี้ยงแลกกันไปแลกคนแลกกันไปคนละไม้แลกกันไปคนละไม้บูทเปี้ยงไม่โดนเปี้ยงเกือบตายนั่นน่ะ อี โดนตามโดนตามล่า อี โดนไม้จมถ้าโดนหัวนี่คือตายร้อยนั่นน่ะ จมร้อยเปี้ยง เปี้ยง เปี้ยงเปี้ยงโอ้กว่าจะตายพ่อคุณเอ้ย น้องเอ้ยกว่าจะตายเนาะ กว่าจะตายนี่คือโอ้โห ตีกันเมื่อยมืออะแลกไปแลกมาแต่ทุกทีพี่แข็งกว่าน้องเปี้ยง ตีตูดโอ้โหมันกระตุกอะทุกคน เออมันกระตุกเข้าใจป่ะ คอมแม่งกระตุกว่ะ กดซับเยอะๆไอ้เหี้ยคุณได้อัพคอมใหม่สักทีได้รวยๆมีคอมแรงๆกับเขาสักทีเข้าใจป่ะ เออ เปี้ยง เปี้ยง ตัวแข็งว่ะตัวทีอี ตัวแข็งอีบูทกลับไม่โดนอีไม่โดน ไม่โดน ไม่โดนแล้วทำโอ้โหตายจังหวะพอดีมากเลยอ่ะน้องมึง เชีย จังหวะมันพอดีมากเลย คนเก่งนะเว้ย บูทยังไงได้ บูทไม่ได้คนหนึ่งอะ บูทยังไงไม่รู้ บูทตำปั๊มยาเนี่ย มาดิมา มา มา เปี้ยงไปทิ้งที โอ้โห บูทไป ตีไป คลาสสิก คลาสสิกยังได้กลัวซองโด เอาดิ เตบูท เออ ถีบแม่งเลย ถ้าเป็นคนอื่นนะกูตายแล้วนะ ถีบนั้นนะ เปี้ยง เยี่ยม กับพี่น้อง ยังอีกร้อยปีพันปีน้อง ที่พี่ให้เองฆ่าพี่ได้อะ พี่บอกเลยเองไว้น้อง พี่แค่อ่อนให้เองไม่แบบ ไม่มีกำลังใจเล่นไง นี่ไงเนี่ย นี่ไง อี นี่ไง อืม นี่ไง โอ้โห ไม่ตาย อี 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 บูทไม่โดนอีกกู เออ มันไม่ตายกูคงจะตายเองครับเนี่ย อี อี เออ ปวดนี้เว้ย ปิ้ง อี ทำให้บูทปึ้ง โอ้ยอะไรล่ะ ลีตูไปสัตว์ ติดปิ้ง กระสิก โอ้โห กว่าจะตายได้เนินก็ไม่ชนะพี่น้อง มือพี่เร็วกว่าไง ตีมั่วหมดแต่จังหวะเนี่ย กูไม่หวังแล้ว กูตีมั่วไอ้สัส กูไม่มีคลิป ไม่มีแบบสูตร ไม่มีแบบตีอะไรยังไง ไม่รู้ว่ากดมั่วหมด กดทุกปุ่มที่กดได้เอาดิ เออ นี่ไง ดูดิ ไปดูดิ กูควักมีดแล้วเนี่ย ดูดิ กดผิดน้องใจเย็นดิ มามา โอ้โห แล้วน้องก็จะเล่น เขาบอกว่าเขาจะเล่นอะไรนะ แล้วก็อยากเล่นมีด ได้มา มา แล้วกูก็ตาย สวน สวนกูไปเลย กูไม่ต้องทำอะไรเลย คลาสสิกกูยังตีไม่ได้เลยดิ ไม่กล้าปล่อยคลิกขวาทุกคน คลิกขวาค้างเนี่ยนะ คลิกขวาค้างมันก็ตีไม่ได้เลยปะ หรือว่าตียังไงอะไม้ยังไงนะเล่นไม่เป็นอะ
พี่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 ลองเล่นไม้ครับผมผมอยากสอนหัดสอนไม้อะพี่
ปกติก็ไม่ได้เล่นไม้อยู่แล้ว
นะครับ
โอ้โห
ยังสอนไม้ไม่เป็นเลย
มีดกับมีดไม่สู้ไง เดี๋ยวกูเล่นไม้ <laughs> เปียง อี บูทไป เห็นปะ มัน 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 มันไม่ได้จริงเว้ย ไม่กล้าเล่นเลยอะ นี่ โดน โดนยับ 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 โอ้โห ไว้เจอคลิปหน้าทุกคน เชี่ยไปแล้ว <laughs> ไม่ไหวว่ะ ไปเจอกันครับ กดไลค์กดติดตามด้วยพวกนายยี่ใหญ่สัตว์ บ่อยเยอะ แค่นี้แหละ